เอาครับบ่บ่อยน้ำมันก็เป็นบ่แห้งเลยเนาะ
โอ้ยจะเป็นว่าแดดว่าฝนโพดโพแดดจะบ่ได้เฮ็ดให้เฮ็ดนา
อี มืดคือมืดคือแต่ฝนที่ตกมาจากสูง
เชื่อแล้วว่าบ่ตัวหรอกพ่อใหญ่เขาลงได้พ่อใหญ่ลงได้เอาทำทุนให้
อ้าว จะตัวให้ดีใจหลาย
น้ำมันน้ำมัน
มันบอก
ถ้าฝนมาหลายมื้อหลายเว้น
ให้ยืมด้วยให้ยืมด้วย
อะสวัสดีค่ะตลาดพุ่มพวงนะคะที่ซื้อให้ตลาดพุ่มพวง
ใจยัง
เท่าไหร่นะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องปองไปเบอร์สุขุมสุคนเจ้าค่ะ
ห้าสิบบาทได้หก
ตลาดพุ่มพวงมียังแน่นั้นนะ
เจ้าขายยังแน่พ่อใหญ่เจ้าขายยังแน่
เอา
ลายเนี้ยขาย
นะอันนั้นก็ขายอยู่แม่นบ่
มีแต่เฮ็ดมันได้กินบักตุลิงกับมันได้แกง
อันนั้นขายอยู่บ่อันนั้น
อันนี้บ่ให้ขายมีแต่ให้ฟรี
ห้องไปไว
ให้พี่
อ่ะ
ไว
มันบอก
ให้ฟรีให้ฟรี
อืม
เขาใช้เงิน
แถวปัญญาขายอยู่
ให้เขากินแน่
เอาแต่เขียว
นี่
เหนียวด้วยค่ะ
แถวยังอยู่ปะ
บักเอวมาใส่ได้
ว้าย
บ่เชื่อ เจะมาหาตัวคอย
พักกันสิเนาะ
เออ ให้คอยชิมก่อนตี
เอ้า ลองมึงดู
บ่ลอกมาสิฮู้
นะสิลองบ่ลอง
ก็อยากอายวิดีโอ
ไอวิดีโอ
โอเคนะด้วยนี่โอเคนะ
โอเคอยู่เลยดิ
ไปเด้อขอบคุณขอบใจหลาย
ไปยังบ่ทันได้ซื้อ
สรุประดานเคบราชเปิดที่หนึ่งบ่
เอามามากมังคุด
แม่น
เออ
นั่น
เอายังอยากอยู่อยู่
อันนี้เอามาแต่ใส่ของของเจ้านี่
ชงมาเท่าไหร่
เอามาแต่บ้านสบู่ไซอยู่แล้ว
มาแต่ไทย
อืม
ท่าเรือสบูไซ
มาสบู่ไซ
มาแต่สบู่ไซ
อะไรก็ไทยห่ามึง ของแล้วเขาขามมาแต่
ใช่
อัน
ของอิมพอร์ตดีว่ะ
แต่ ของอัน
ขามบ่ได้นายบอกว่าให้ขามเพื่อสิจับ
ไม่งั้นมันออกชีอะไรเนี่ย
เพิ่นสิเปิดเป็นทางการนี่สนุมานพี่น้อง
ขวดมันเหี่ยวแล้วพอไง
สรุปมาเดือนใดเขาสิเปิดบ่
กับอัน ข้าประซุมเนาะ
มันเหี่ยวนี่แต่พอใหญ่ก็ยังอยากเหี่ยวแล้วมันหนาวมันร้อน
โอ้ ย
ถาม
เว้านี่บ่ได้ฟัง
เอาค่าแต่โฆษณาเนี่ยนี่สิ
เขาสิเปิดเดือนใดสนุมานนะ
เปิดวันที่หนึ่งนี่
แม่นซะบ่
สนุมานบอ
บ่ฮู้เด้ล่ะ
อ๋อเขมราชแล้วว่าเปิดวันที่หนึ่งนั่น
มีแต่เขตเขมราชดี
เขมราชท่าประซุม
มาลาดกับสวรรค์เหรอวะ
แม่นโอ้ยสมัยเขาเปิดแต่ถึงแล้ว
คาดว่าด้านเขมราชก็เปิดกับสนุมานก็สิเปิดแต่ว่าเนาะ
เก้าโมง เขาให้เปิดแต่ตัวเดียวเท่านั้น
จ่ายเลยแม่อีก
อยากให้สนุมานได้แล้วเปิด
เด้อค่ะเด้อเท่าไดนี่นะ
สี่สิบครับ
เดี๋ยวไป
ขายข้างคอนโดบ่สามารถได้สี่สิบ
เอาที่ซะ บ่บ่บ่สามถุงห้าสิบเหมือนมาจัดไปให้เลยใจดีมื้อนี้บ่ต้องเว้าหลายความ
โอ้ห้ามพันได้ว่ายังสับพ่อใหญ่นี่
เอ้าข่อยมันใจร้อนนี่นี่นี่
เอามาอีกมังม่วงเดียวเลย
ม่วงมักม่วงเฮีย
เอาห่อส่งมาแถมในห่อหนึ่ง
เอาไปย่ำหมักม่วงแบบนี้
มันคือสิเพิ่น
โอ้ยมังม่วงมังม่วงกับ
มัก
ขายเอง
มัน
ม่วง
นะข่อยสิ
เบี้ยวเบี้ยว
กระดันเนี่ย
ขายเองก็ได้ข่อยสิซื้อดอกอันนี้
ได้เฉยเออขอบใจด้วยพ่อใหญ่
โอ้ยสบาย
มังม่วงเดียวมันเบี้ยว
พ่อใหญ่สอนอสบายอยู่แล้ว
เดี๋ยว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 
คันบอกสอสอมันเสียเส้น
จอดจอดมังม่วงเดียวคือเบี้ยวแท้
อ่ามันเบี้ยวมันเดี๋ยวจะมันสิไปลูกเอ้ยสบาย
อืมเอามาเปลี่ยนไปเลยบ่
นี่จะเปลี่ยนบอกมวยอยู่
เอากี่ไรบ่เอามางามๆ
แต่อันนั้นมันจะมันจะมันก็ยังบ่ซื้อเลยอันนั้นมันโคตรที่กันนะมันเพียงเพียงบ่ได้
อนาคตและแห่งแซบ
อันนั้นอันอันที่แข็งอะมันโคตรเด้บ่ได้ซื้อเด้อเด้อ
โอ๊ย
เนาะคตและแห่งแซบอำลาวะ
เรื่องใหม่เด้มันสิโคตรได้อย่าไปคิดแต่แนวเดียวบ่ได้ ว่าซั่นซะ
เป็นใหญ่คุยโคตร
ซีมึงบ่
บ่คือคนเลย โคตรโคตร
แสดงว่าไปเจ้าของผู้เบ้าแล้วขดเนาะ
เกือบโคตร
มันเลี้ยวขวามันเลี้ยวซ้ายมันไปทางใด
อ่าผมก็เข้าใจบัดนี้อยู่ดีมีแห้งผมเจ็ดก็มีได้ผมไข่เจมีแล้วบัดนี้
โดย
ไปแล้วบัดนี้เขาได้เขาได้ไปแล้ว
เป็นผู้ไทยแล้วบัดนี้
บ่ได้ว่าทีนี้ภาษาเวียก็ได้อะ
ขายที่จักโมง
ภาษาเวียดรู้จักบาท
โอ้ยถูกจนหัวหมาก็บ่แตก
ไปแล้วบัดนี้ขายดีขนาด
จับเอาบุคุดมายังจะแตกแขกกับแขกโพดแขกโพสุดแต่ขายแพง
บ่ได้ใช้กินเพราะมือได้ขาย บ่ได้ขาย บ่ได้
บ่ได้ว่าแต่อันนั้นแข็งเนาะหมากมังคุดเพิ่นก็แข็ง
อ้าเฮ้ย เอาผ้ามาผ้ากินนะกว่า
เดี๋ยวคอยจะไปให้เขาให้เด้อกินรถนั่นบ่ยากดอกอ้อยกับปากน้ำบ่ให้ก็ยา
โพดโพดบักบังคุดจะมาตัวขายนี่นะ
บ่บ่สวน
มันกระดาษ
โอ้ย แข็งกับแข็งโพด
เลย
ทุบกับบ่แตก โพดโพฟ้า
บ่ได้สิแตก
ไอ้อะไรตกอ่ะ
บ่ได้สิแตกไปเนี่ยหาต้มมันอยู่
เอาว่าจะเอาผ้าไม้ผ้าก็ดึก
เอาแรก
มันแข็งไปแล้วมันก็สิกินได้อยู่บ่
ข้างในมันกระดาษมาแล้ว
แก้วก็สิหัก
นี่ เนื้องามผุดผ่องเลยนะเนาะ
ถุงละสักก็ถุงละซาว
ถุงละสาวสามถุง
พี่น้องเอ้ยหาหมากซาวบัตรอยู่ไทยบัตรสามโลร้อยสี่โลร้อย
หา แม่นอะไรเว้ย ไปได้เด้อคุณไปกินเลย
แถมห่อศพ
บัตรอยู่ไทยบัตรสี่โลร้อย
ห่อใส่ได้เด้อจะไปกินในสวนค่ะ
คือมาทุเรียนแพงคนกินไปด้วย
อยากไปเนื้อได้เด้พี่น้องเอ้ยอยากไปเนื้อเด้ไปกินลิ้นจี่ค่ะหน่วยสัมพี
อ้าว ไอ
อืม
FC ก็ยังบอกอยู่ว่าให้มาใส่มาเพชรบูรณ์ไปกินในสวนโลด
โอ้ยอยากไปอันนั้นอยากไปเหนือโลด
เอามาคามแช่อิ่มเพชรบูรณ์ให้กิน
เชียงใหม่เชียงราย
เทื่อหน้าจังไป
อีหยัง น้องเมย์
สนามไม่ไปแล้วค่ะ
เอาเบอร์มาสิเติมให้
อีก อีกกลางปีเกียปีใหม่ฉันจะไปเวียดค่ะ
อ้าวเขาสิได้ไปนำ
ไปเที่ยวเวียดเธอแห่งเลิศ
เดะอืมเขามีทิปในนี่นี่
จะไปเที่ยวเวียด
เหมย
สรุปเลย
เขาต้องได้ไป
ฉันมีไกด์นำเที่ยว
ปะเอ้ย
มาเกี่ยวไง
สรุป อ่า
เอามันไปดู
เย่เขาสิได้ไปแล้วแล้ว
มันก็เห็นง่ายๆนี่
ม่วนอยู่ได้ไปเที่ยวเวียดก็ได้
เขาสิหาเขาเก้าไว้ถ่า
บ่อาจสรุปไปไทยซะจังได๋นะฮึ
หึ
กูต้องเมื่อยท่าเลยได้ทุกกูใส่เงินสิเบิดเลย
สิ้นเดือนแล้ว
เจ้าก็ไปนะที่แม่กำปองนั่น
สรุปไปเอพีนี้คนละจังได
ไปเชียงใหม่
บ่ทันได้สิ้นเดือนจ้ะ
คนบ่มาจะไปแต่เฮานี่แหล้ว
เป็นยัง เดี๋ยวเป็นยังเดี๋ยวหนักเอามาลาในมีอยู่รักเก่า
บ่ดีกูใช้ได้เดือน
เติมให้เราหน่อยติเติมในแอปเดี๋ยวนะของเราเงินหาสี่พันกีบนะ
แล้วเบิร์นไหม
เกิดยังคิดไปเอาเงินของบัญชีก่อน
โอ้ยไปดอกไอ้แดดพูดแดดพูดจะสิไปใสค่ะกล้ากระตายเบิดแล้วค่ะบ่ได้กิน
เงินบอกเขาบัญชีเดียวก็เบิด
บอก
ดอกข้าวปีนี้นะ
เราไปแล้ว
สิบ่ได้หนีลงไปเฮ็ดงานอยู่ไทยติคะนี่แม่ใหญ่ลีเราสิไปไทยแล้ว
บักแก้วไปเช่าให้เช่าให้เงินมันล่ะ
ให้มันไปเปิดสิให้มันไปพร้อมหาคนอื่น
หาเงินสดน้ำไหลที่หมื่นมันก็เบิด เปิดบัญชีให้ค่ะ เอาเงินเข้าบัญชีให้
แม่น
บายไส้
โอ้จะว่าเนี่ย
เปิดให้ห้องไป
มันนี่เปิดให้แล้ว พี่เปิดให้แล้ว ฉันในธนาคารน่ะบัญชีเงินเหรียญฉันก็มีบัญชีเงินบาทฉันเขาบอกให้ฉันเปิดไหม
มันหลายแล้วเด้
มันหลาย
ไปธนาคารใหม่
ธนาคารเดียวกันครับผมเปลี่ยนธนาคาร
GDB ฉันก็มีเรือธนาคารอันนะบ่ได้ไปเปิดธนาคารอิหยังก็ชิรา
ฉันยังไม่ได้มีธนาคารจากธนาคารธนาคารลาวนะ
โอ้ ย ห่าต้มมึงไปไงห่าควงอันนี้
โอ้มันเน่า
มันเน่า
มันเน่าความจะแก่
ได้กินชามหมาเช้า
สามบาทสามบาทโพดโพ
ตะอู
สู่ขนมมันนี่กับได้
เพื่อสิได้เงิน
ขนมมันนะสิบบาทมีตังหกก่อน
เอาอันนั้นก็แข็งอีกแล้ว โอ้ยมังคุดประเทศลาว จนได้ผ่ากินปันบักพร้าว
แต่กูว่ามันขุดเน่า
มันเสียเฮ้ยก็แต่มันแข็งนะ
มันมาแต่ใต้มาจากนี่มันขุดใต้
เออมันพูดได้ถ้ามาแต่ไทยนะมันบ่ได้อันนั้นมันบ่ได้แข็ง
ปากเซเนาะ ไทยก็ได้เขาเปิดวันที่หนึ่งพูน
เปิดอยากให้อยากให้อันอันเปิดแต่เปิดอยู่อันนั้นเถอะเด้อพี่น้องไอ้เขมราฐแต่อยากให้
อีอย่างเข้มละ
ไปบ่เฮา
อยากให้สนุมานเปิด
ไป
วันที่หนึ่งเขาเปิดไปโดยบุญประโดด
ไปเขมราฐนะ
ไปหลอกกันร้านเราไปเลย
เฮ็ดหนังสือสามวันบ่
ฮะ
เฮ็ดหนังสือสามวันบ่
ให้หนังสือข้ามไปซื้อข้ามไปตลาดแล้วก็กลับ
จะไปซื้ออหย่าง
ถามฉันนี่ฉันไปมาแล้ว
ตลาดเขมราฐนะ
อืม
แต่ก็สิไปไทยถ้าไปบัดเตีย
บ่เจมาหักอันทางซ้ายทางเงินทางละ
ครับสนุมานยังว่าเคยไปอยู่อาทิตย์หนึ่งก็ไปสู่อาทิตย์ไปตลาดนะ
อันนี้ก็ไปได้เจ๊
หาถุงนี่บริชิแตกจังหมาถู
ไปเฮาก็เฮ็ดอันนั้นเด้
อ้าว
เน่าเบิด
มึงนี่นะกินได้นะได
มันค้างคืนหลายแล้ว
แต่อีตุ่นบอกคะพี่น้อง
เอาไหมเอา แกเบิ่ง
เสียดายเงินสี่สิบบาทเด้
แต่อีตุ่นกระเทยบอกคะ
แกเบิ่งห่อศพนะ
ซื้อสี่สิบบาทบริชิแตกจักเดยวกิแตกสามหมากสี่สิบบาท
จ่ายมาด้วย
เอาบักม่วงไปย่ำบัดนี้
เว้าก็เว้าเถอะ
อัน
เราอยากคายก็เว้าสิเว้า
ก็บ่เบิ่งก่อนตอนเราขะตอนก็บ่เลือกเบิ่งก่อน
ไปเช้าเราไป
มันเหลือเท่านี้
เสียดายเงินเนาะ
มันเหลือสองถุง
ข้าวยากหมากแพงอิหยังก็ได้
ขยังยัง
20บาทก็เงิน10บาทก็เงินบ่คุ้มได้ได้กินสามหน่วยนะ
เมื่อเบิ่งง่วง ตลาดเทมราชเฮาเฮ็ดบัตรข้ามไปแต่จะไปเลยก็ไปได้
กูจะไป
โอ้ย ไปผูกว่าแดดอยู่ไหนพวกแนวแน่เทิงผ้าแล้วบ่ได้มีฝนจัก
เออเมื่อยไปเลาะมากเลยก็แล้ว
เอ๊ะชิลงไปหาปากขอนอยู่เนี่ยมันยัดปากขอนตายเบิด
ดี
อยู่ใจเนาะบ่แม่นมันโบกบ่เลย
ว่ามาเทลงหนองเด้เฮ้ย
ไปหาลงไปเที่ยวน้อง
ให้กว่าปีที่แล้วเด้อปลาเค็งนั่นเนาะเสียดายมันตายกองกองๆกันละ
อันนี้ก็ลาย
บ่ ปลาเค็งบ่
ปลาดุกน้อยนั่น
ลายยั่วยั่วอยู่
ปลาดุกน้อยบ่เลิศเอาขึ้นมาซะก่อน
ป้าเอาปลาดุกน้อยไปปล่อยลงหนอง
มันอันนั้นเด้เจ๊
บริต้ากับหน้าบักอ่อยหน้าชั้นนั่นป่าหลายคือกัน
เอาไปปล่อยลงหนองบัวเฮาหั่นเด้
เธอยังบ่เห็น
มันปล่อยประทานเจมันได้เรือขึ้นได้น้ำมัน
มัน
มันตายเนาะ
หอดน้ำนั่น
ตายมันพูขึ้นมาโลด
เสียดาย
แต่ว่าน้ำหน่อยเห็นดิ
ให้กว่าปีที่แล้วล่ะปีที่แล้วดอกกาตายนั่นเสียดายป่า
เออ อืม
ทางนั้นก็ทำลายข้าวของแล้วค่ะ
สวย บ่ได้ไม่อีหยังกะ
ลูกอีอันนี้
ถึงมาตะบักช่องพี่น้องมาตะเวีย
มาแล้วก็สินอนพักผ่อนนะคะบ่มีเวียกให้เฮ็ดค่ะ มันแห้งแล้งค่ะ
แม่นอยู่ข้ามบ่คำคำ
แห้งแล้งแห้งแล้งโพดโพมัวบักแตง
หากันเรื่องงวด
ง่วงกับมือเลยจังบ่อย
ให้ก็ยามแล้ง
มันสิตรวจเช็คเบิ่งห่อศพ
เทินลงมาหนักๆเนี่ยนะผ่าฝนอยู่ได้นี่นะ
เออแกเบิ้งลูกคำบ่เชื่อป้า
นายังบ่ได้ดำจากต้นนี่
เออมันก็ใหญ่อยู่เลยนะ
เออเนาะพอกินยังไงเนาะ
บ่น้อยเดียว ก็บ่ได้ใหญ่ดอก
นาเจียมาลากับพันที่เครื่องซับเครื่องแล้วเฮยยังเลยเนาะ
เป็นหยังคือใส่ถุงยางวะ
มึงจะเครื่อง
ยันน้ำมันออกบ่
มึงกี่เครื่องไงมึงเดี๋ยวมึงจะพี่ฮอดผู้
เนาะ
หักกระดำกาตาเดียว
ทางนี้บ่ทันได้ดับจักบ้อง
หักกระดำกาตาเดียว
เท่านี้ครึ่งละ
แม่นแล้วของมือดำอยู่นี่พูดแหลมหอบผู้อีเลย
ดำลัดเถิงลัดกลาง
อืม มันกะเครื่องเลย
อืมไปสิเฮ็ดคือเขาได้
คันมันคันบ่ตกอีกจักอาทิตย์สองอาทิตย์แต่ตายเบิดเนาะ
ดำมันอ้อมไว้บอกว่า อ้อม
ดำตาย
กาเนาะ
อ้อมอ้อมท้องขอไปแล้วมาดำเครื่องกลางแล้วก็จก
ตลัดงัว
คันบ่ตกอีกอาทิตย์หนึ่งก็ว่าตายได้ข่าวนะ
เขาก็เริ่มแห้งไปแล้วพี่น้องเอ้ยกล้าก็เริ่มหย่อไปแล้ว
นี่นะมือแรงน่ะไปแห่อำมาลาโลดนี่
ตายหย่อ
บ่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 
มาแรง
โทรหาอีซีมาแห่อำมาลาก่อนนะ
น้ำท่วมใช่ไหมกู
แม่น
นางแมวเป้าแห่ปีที่แล้วฝนตกก็ตกโพดตกโพ
เนาะ แห่มึงดูค่ะปีนะมันแดดสิตายเลยนะ
แห่นางแมวเป้า
แฮ่ปีนี้ยันแดดโพดแดดโพดอยู่
มันเศร้าเหียดแล้ว มันบ่หน้าตามันสดใสมันเศร้าเหียดแล้ว ปีที่แล้วยังเหียนเยอะ คนบอกคนดำๆติดจ้อยว่าไปเห็ดเป็นนางแมวเป้าโอ้เบิ่งคลิปปีที่แล้วเนาะไปใส่กระสินอนกองอยู่นี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ
แดดเบิ่งแน่ผู้
อืม
เห็ดเห็ดอันแบบคันเห็ดสิหล่อสิแหงคือเป็นตาเห็ดเนาะ
อืมวันเอ้ยถ้าเล่งน่ะเอาเขาห่มนะลูก
เห็ดปลาแดดเดียว
ตากปลาแห้งเนาะ
อืม
ตะกี้นั่นตากแดด
มันจะมันหัวเลยนะ
กับเห็ดกล้วยมวย
อยู่นี้
เอาซาเล้งเขาไหม
น้ำมันบ่แม่นพุดออกอืมบอย
เมยเมย
รถมึงนะ
เอาชาเล้งเขาห่มเนี่ย
ผู้ทางอะไรก็พออยากใหม่เพื่อน
อืม
แล้วแต่แล้วผู้จัดเราของไหวอันนี้เนาะ
โอเคครับพี่น้องค่ะครับสวัสดีฝากบรรยากาศสุดนี่แหละค่ะบ่ได้ไปสายดอกซีนอนกองกันอยู่นี่แหละค่ะ
ลาอีกคน เพื่อนน่ะลาเดี๋ยวจะไปสวดหมด
มันแดดพูดแดดพูไปใส่ก็บ่ได้เฮ็ดฮอนก็เพ้อไปตลอดตลาดสวรรค์น่ะบ่ได้มีอหย่างในอาหารลาวน่ะมันบ่ได้แรงแต่เฮาได้เบิดโซนบ่ได้มีหยังจักอย่าง ปกติตลาดลาวสวรรค์มั้งมันของลาวมันสิอึด
เออแม่น
มีซุอย่าง ปีนี้ไปเลาะไกลลอยมาวานบ่มีอหยัง
โว้ยไปเลาะโดดเด้อ้
โอ ยพอดีตายกลางป่า
แค่ก็ได้บอก
โอ้ยนี่เจ้าจึงยังจะว่า
เข้าไปมันบ่ได้มีลมด้วยไง
ชุมเอาไปอันใต้พื้นมัน
ป้า
แห้งปานนี้สิไปเลาะหาหยังคะ
ไปหาเห็ดประสัน
จนมันยังฮุกเขา
<laughs> คือสิบ่มือแท้สิบ่ตายแดดกลางป่า
มันกระแดด
มันบ่ได้มีลมแหละ
แหกไว้มันสิออกหยังให้มึงแต่เฮ็ดหยังสิออกคะ
บอกให้เค้นรถเข้าไปมันยังย่างมางกงกๆอยู่
โอเคครับพี่น้องค่ะสวัสดีละจ้าค่ะลาแม่ย่าเนี่ย
อิหยัง
ย่าเธอน่ะดูอยู่นะคะ
สบายดีค่ะ
เอามา สวัสดีค่ะเอาไปเอาโทรศัพท์มาเลยนะ.